สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจื๋อพาเลาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง น้ำตกอ่างกกฮังเนาะครับเนาะ ซึ่งถ้า มีฝนแห้งน้ำก็สิตก ไหลแห้ง สิมีหนุ่มสาวมาเล่น วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิหลายนะครับแต่วันธรรมดาก็บ่ค่อยหลายปานใด นะครับมา หนทางก็จากวัดดาวดมตรงมาเลยเนาะครับเนาะ ตรงมาประมาณสองสามหลัก มาหอดมีบ้านสองหลังก็ พี่น้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาตามถนน คอนกรีตก็ ขึ้นมาเลย มาพักที่สอง ก็จะเห็นแวะเข้ามา เห็นน้ำตกเนาะครับเนาะ อ่า ภูเกษตรมีหลายหม่อง เที่ยวมีหลายหม่องไปเบิ่ง นะครับ รีวิวทิวทัศน์สวยงาม พี่น้องมาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ นี่ก็มี คนมาหลายอยู่เนาะครับเนาะมา แต่บ่มาเล่นน้ำ มาเก็บเห็ด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเขาเจ้าไปเก็บเห็ด ตามถนนคอนกรีตครับ นี่สินะครับเนาะ พี่น้องมาเบิ่งมาชม ครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสั้นๆพอได้เบิ่งน้อยหนึ่ง เบิ่งยาวหลายก็บ่ได้ ครับนี่แหละครับภูเกษตร วิวหม่องปลาเก็บเห็ดก็อยู่แถวเลาะๆนี่ละ ครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ